สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสาระที่สำคัญจากการทัศนศึกษาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ สำหรับหัวข้อในการนำเสนอนะครับ จะมีการวิเคราะห์ลักษณะสำคัญของงานพุทธศิลป์ คุณค่าและประโยชน์ที่ได้รับจากการทัศนศึกษา สิ่งที่นิสิตจะฝากถึงนิสิตในรุ่นต่อไป และสิ่งที่นิสิตอยากฝากถึงอาจารย์นะครับ สำหรับการวิเคราะห์ลักษณะสำคัญของงานพุทธศิลป์นะครับ อันดับแรกเลยเริ่มจากพระนครคีรีนะครับ พระนครคีรีเป็นพระราชวังของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช โดยเป็นพระราชวังฤดูร้อนโดยมีสมเด็จพระเจ้า ขออภัยครับ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุนนาค เป็นแม่กองในการก่อสร้าง โดยก่อสร้างและเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า พระที่นั่งและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ภายในพระนครคีรีมีการผสมผสานกันระหว่างสถาปัตยกรรมไทย เขมร จีน และยุโรป วัดมหาสมณารามราชวรวิหารเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช เคยเสด็จพระราชดำเนินมาประทับเมื่อครั้งทรงผนวช ต่อมาเมื่อได้สร้างพระนครคีรีแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะวัดแห่งนี้ ภาพจิตรกรรมในพระอุโบสถเขียนด้วยสีฝุ่น กล่าวกันว่าเป็นฝีมือของโครอินโคง จิตรกรเอกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช การเขียนภาพของโครอินโคงมีลักษณะเฉพาะตัวคือ จะวางภาพเต็มพื้นที่ทั้งหมด ไม่มีภาพเทพชุมนุมเรียงกันเป็นแถวแบบเดิม มีแต่ภาพเหล่าเทวดานางฟ้า ปรากฏตามก้อนเมฆบ้าง ภาพที่เขียนจะอยู่ในเนื้อเดียวกันทั้งหมด จะมีการแบ่งภาพเป็นตอนๆ ฉากหลังมักเป็นภาพธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร ผนังหน้าพระอุโบสถเขียนภาพการเดินทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาท ถือว่าเป็นภาพชิ้นเยี่ยมของพระอุโบสถ ประกอบไปด้วยทิวทัศน์อันงดงาม มณฑปพระพุทธบาทตั้งอยู่บนไหล่เขา ซึ่งอุดมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด เบื้องล่างเป็นภาพที่มีความงดงามตามธรรมชาติ มีการจัดภาพไว้อย่างงดงามลงตัว เป็นประโยชน์ในการศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณี ต่อไปนะครับเป็นวัดเกาะแก้วสุทธาราม จุดที่น่าสนใจคือพระอุโบสถ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในปลายกรุงศรีอยุธยา สังเกตได้จากฐานอาคารที่แอ่นเป็นท้องสำเภา พระอุโบสถหลังนี้เป็นอาคารแบบพิเศษเรียกว่าโบสถ์มหาอุด มีประตูสี่บานแต่ไม่มีหน้าต่าง มักถูกอธิบายว่าช่วยให้เกิดความขลังในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล ถือเป็นอาคารแบบพิเศษที่มีให้ชมได้ไม่มากนัก สำหรับหน้าบานซุ้มประตูตกแต่งไปด้วยปูนปั้นเมืองเพชร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์งานช่างเมืองเพชร พอเราเดินผ่านประตูเข้าไปจะเจอกับพระประธานปางสมาธิสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ห้อมล้อมไปด้วยจิตรกรรมฝาผนังเต็มพื้นที่ทั้งสี่ด้าน เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาเหมือนกัน ต่างกันที่เรื่องราวที่เขียนเอาไว้ในแต่ละด้าน ซึ่งทั้งหมดสันนิษฐานว่าวาดขึ้นในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ตามปกติแล้วผนังสกัดด้านหลังจะเขียนภาพจักรวาล ส่วนผนังสกัดด้านหน้าเขียนฉากพุทธประวัติตอนมารผจญ แต่ที่นี่เขียนสลับกันเพราะผนังสกัดหลังเขียนมารผจญ ในขณะที่ผนังสกัดด้านหน้าเขียนภาพจักรวาลแทน เทคนิคนี้เป็นวิธีที่ทำให้พระประธานกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่เล่าเรื่อง เสมือนว่าองค์พระประธานทำหน้าที่เป็นพระพุทธเจ้าในฉากมารผจญด้านหลัง และเราจะเห็นสิ่งนี้ได้เมื่อเรายืนอยู่ข้างหน้าพระประธาน เพราะถ้าเรายืนอยู่ ตรงเหลี่ยมท่านจะอยู่ตรงกลางพอดี มีมารบุกมาฝั่งหนึ่งและมารพ่ายอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นวัดใหญ่สุวรรณารามหรือวัดใหญ่ สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ ความโดดเด่นของวัดใหญ่สุวรรณารามอยู่ที่รูปแบบของสถาปัตยกรรม งานจิตรกรรม และประติมากรรม ที่รวบรวมช่างฝีมือไว้หลายสาขา โดยเฉพาะฝีมือช่างเพชรสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เห็นได้ในพระอุโบสถและศาลาการเปรียญ สำหรับพระอุโบสถมีพระระเบียงคดล้อมรอบ ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมไทยสมัยอยุธยา ก่ออิฐถือปูน มีหน้าบันประดับกระจกสี ประกอบลวดลายปูนปั้น ผนังด้านในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพเทพชุมนุมห้าชั้น ที่มีความงดงามและทรงคุณค่าทางศิลปะที่มีลักษณะเด่นเป็นพิเศษคือ พระพรหม ยักษ์ ครุฑ ฤาษี และเทวดาไม่ซ้ำแบบกัน คั่นกลางองค์เทพด้วยลายดอกไม้ ด้านหน้าและด้านหลังผนังหุ้มกลองขององค์พระอุโบสถมีบานประตูด้านละสองช่อง โดยด้านหน้าเจาะช่องหน้าต่างไว้อยู่ด้านระหว่างกึ่งกลางของบานประตูสองข้าง แต่มีขนาดใหญ่กว่าบานประตูพระอุโบสถหลังนี้จึงแปลกกว่าที่อื่น เพราะมีหน้าต่างเพียงหน้าต่างเดียว ส่วนด้านหลังของบานประตูและหน้าต่างมีภาพเขียนทวารบาล พระพุทธรูปภายในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย และที่สำคัญคือด้านหลังพระประธานมีพระพุทธรูปโลหะปางมารวิชัย มีความแปลกคือที่พระบาทเบื้องขวานั้นมีหกนิ้ว ส่วนที่พระระเบียงคดล้อมรอบพระอุโบสถบริเวณหน้าบันจะประดับไปด้วยเลขห้า หมายถึงรัชกาลที่ห้าทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ และหากเดินดูระเบียงคดรอบๆก็จะเห็นหน้าบันด้านหนึ่งที่แปลกไปประดับไปด้วยเลขห้าแบบกลับด้านนะครับ สุดท้ายคือพระรามราชนิเวศน์หรือวังปั้นปืน พระที่นั่งแห่งนี้ได้ใช้ลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบบาโรกและแบบอาร์ตนูโว โดยจะเน้นความทันสมัย โดยจะไม่มีลวดลายปูนปั้นวิจิตรพิสดารเหมือนอาคารในแบบเดียวกันและสมัยเดียวกัน พระที่นั่งหลังนี้จะเน้นในเรื่องของความสูงหน้าต่าง ความสูงเพดานซึ่งกว้างเป็นพิเศษ ทำให้พระที่นั่งแห่งนี้ดูใหญ่โต โอ่อ่า สง่างามและตระการตา แผนผังอาคารสร้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมด้วยสวนหย่อมมีสระน้ำพุตั้งอยู่ตรงกลาง ส่วนที่ประทับเป็นตึกสองชั้นขนาดใหญ่ หลังคาทรงสูงรูปโดมภายในเป็นโถงสูงมีบันไดโค้งขึ้นสู่ชั้นสอง ซึ่งเป็นจุดเด่นของอาคารเพราะรวมสิ่งน่าสนใจไว้หลากหลาย ตัวอย่างเช่น เสาที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบและตกแต่งด้วยโลหะขัดเงา เสาเหล่านี้แล่นตลอดจากพื้นจรดเพดานชั้นสองและประดับไปด้วยกระเบื้องเขียวเข้ากันกับบริเวณโดยรอบโถงบันได ที่หัวเสาตามราวบันไดโค้งมีตุ๊กตากระเบื้องรูปเด็กในอิริยาบถต่างๆประดับไว้ รอบบริเวณโถงบันไดชั้นบนยังมีกรอบลูกไม้กระเบื้องเคลือบประดับตามช่องโดยรอบอีกด้วย พระที่นั่งหลังนี้ยังมีสิ่งน่าสนใจอีกมาก กล่าวคือการตกแต่งภายในห้องมีรูปลักษณ์แตกต่างกันไปทั้งสีสันและวัสดุที่ใช้ เช่นบริเวณโถงบันไดใช้โทนสีเขียว ห้องเสวยใช้โทนสีเหลือง ต่อไปนะครับเป็นคุณค่าและประโยชน์ที่ได้รับจากการทัศนศึกษาในครั้งนี้นะครับ ผมเห็นว่าที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีการผสมผสานกันระหว่างศิลปะในหลายยุคสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะในสมัยอยุธยานะครับ ซึ่งก็มีความงดงามอย่างมากนะครับ แสดงให้เห็นถึงความสามารถของช่างในสมัยนั้น แล้วก็เชิงช่างเมืองเพชรที่มีความงดงามมากนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ที่ว่าในช่วงปลายรัชสมัยของรัชกาลที่สี่เนี่ยมีชาวต่างชาติเนี่ยนิยมการล่าอาณานิคม ซึ่งการออกแบบพระที่นั่งที่พระนครคีรีนะครับ ก็จะออกแบบเป็นแบบผสมผสานระหว่างไทยยุโรป แล้วก็อย่างอื่นนะครับทำให้ฝรั่งเนี่ยจะไม่ยกข้อนี้เอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะมายึดดินแดนของเราได้นะครับ สิ่งที่นิสิตจะฝากถึงรุ่นต่อไปนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ ก็ขอให้เป็นผู้ที่ศึกษาศิลปะอย่างลึกซึ้งนะครับ เพราะว่าพี่เชื่อว่าในศิลปะชิ้นหนึ่งเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่เยอะนะครับ ให้เราไปรอการศึกษาค้นคว้านะครับ สิ่งที่นิสิตจะฝากถึงอาจารย์นะครับ ก็คืออยากให้อาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะสอนวิชานี้ต่อไปหรือว่าอาจจะไม่ได้สอนแล้วเนี่ยอยากให้อาจารย์เนี่ยเป็นเป็นอาจจะเป็นอาจารย์พิเศษก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นผู้บรรยายในสถานที่สำคัญต่างๆ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านของศิลปะแทบจะทุกสมัยเลยนะครับในประเทศไทย ก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยได้ทำสิ่งดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับสำหรับการเสนอสาระสำคัญจากการทัศนศึกษาที่จังหวัดเพชรบุรีก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ